การ ทำลาบเป็ดขั้นต่อไปนะครับ เราจะต้อง เตรียมเนื้อนะครับ เนื้อที่เราสับเนื้อเป็ดในสับนะครับ เนื้อเป็ดที่สับแล้วเตรียมทำไม จะมาคั้นเกลือกับมะนาวเพื่อที่จะได้เอาไปผัดนะครับ เราก็จะต้องเตรียม นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ใส่เกลือ ลงไปนะครับ
ใส่หลายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปคั้นไปลวกออกอยู่นะครับ
อ๋อเหรอ
ไม่เค็มนะครับ เดี๋ยวจะไปคั้นใส่น้ำชูรส
ตังเอาให้น้องเล่นด้วยหน่อยค่ะ
มะนาวนะครับมะนาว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 ก็บีบลงไปเลยครับ
น้องเล่นน้ำแน่แม่ซื้อให้ดอกอันนั้นนะบับเบิ้ลนะ
มันบ่ออกได้แต่มะนาวเนี่ย อ่ะต้องทำใจหน่อยนะครับมะนาวมะนาวดูแรงนะครับ ไม่มีน้ำครับมะนาวไม่มีน้ำทำใจหน่อยนะครับดูแรง
น้องอยากเล่นหน่อยของกับพี่ตังพี่ตังก็เก็บแล้ว ให้น้องเล่นด้วยหน่อยลูก
โอ้ย มะนาวบ่มีน้ำ มะนาวบ่มีน้ำมัน
กดออกกดกดกดบีบลงนะพ่อ
กดไม่ได้ กดแล้ว
มาหนูจะทำให้
เอาลองดูเอา
อะไร
ไม่มันออกเลย
แต่มันน้อยเกินมันเล็กเกินไป
มันไม่ออกไง
มันเล็กเล็ก
บีบออก ง่ายเอาน้ำมันนะครับ เอาปรุงหม้อเลยครับ ปรุงหม้อแล้วกัน เอาน้ำมันมาทอดอันหอมกับทอดอันนี้นะครับ ทอดหอมกับทอดกระเทียมครับ
เอามะนาวใส่นะคะ ใส่เกลือนะคะ เกลือแล้วก็มะนาวนะคะ มีเม็ดมันด้วยเหรอคะ
เพิ่มถ่านอีกก็ได้นะครับ
ให้น้องเล่นด้วยหน่อยลูกสงสารน้อง น้องก็อยากเล่นกับพี่จ๋า
ก็คั้นนะครับคั้น คั้นธรรมดานะครับ
ให้น้องเล่นด้วยลูกหลา ตัง ตังเอ้ยสงสารน้องหน่อย
ที่จริงก็บีบกับน้ำนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร
เป็นพี่สาวดูแลน้องหน่อยสิลูก
คั้นนะครับ คั้นเลยครับ คั้นเสร็จก็ เราก็จะทำ
ดูแลน้องชายหน่อยลูก
เอาน้ำซุปนะครับ น้ำที่เราต้มไว้
โอ๊กแม่บอกว่าให้เอาอะไรมาให้แม่
น้ำที่เราต้มไว้เอามาเทเลยครับ
เอาไปเช็ดอะไรเหรอ
ลวกนะครับ
นี่มาเช็ดตรงนี้ลูกเนี่ยเพื่อน้ำจิ้มเนี่ย
น้ำมันจะใส่บาท
นั่นไงครับตัวที่น้ำมันอยู่นู่นจ้ะ
อยู่ตรงนั้นไหนไปไหน
ยายน้ำมันอยู่นู่น
น้ำมันหยัง
น้ำมันที่ทอดปลานะครับ
มันขาวอยู่บ่ มันขาวอยู่บ่เอาใหม่ก็ได้ยายถ้ามันดำ
ไม่มันทอดปลาเฉยๆมันไม่ได้ดำ
ทอดบางเที่ยงเหรอยาย
มันบ่ได้ใส่หลายดอกเนาะ
ไม่มันทอดหมดเลยได้เอาเจ้าขบอดจะทอดเลย
มันกี่ปุ่นเลยแล้วเปล่า
เทออก
บ่เอาใส่
แม่อันนี้เหรอ
ไป
นี่เราก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ
เช็ดให้หน่อยลูก
ให้มันเดือดก่อน
ยกเช็ดให้โอเค
ทำหกทำไม
เอาไปไว้ด้วยลูกเอาไปไว้ด้วยอ่ะไปคนเก่งไป
ใส่กระเทียมเจียวหน่อย
ไปไว้ให้เรียบร้อย
เดี๋ยวมันอันนี้ก็ต้องใส่ ให้มันเดือดก่อนให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวลูก
อันนี้ใส่น้ำซุปเหรอคะ
เราจะลวกก่อนนะครับแล้วค่อยไปผัดหนังกับแล้วค่อยไปผัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำมันลงไปในน้ำซุปจะได้อร่อยนะครับ เกลือที่เราคั้นไว้ก็จะลงในนี้
เอาเราเอาอะไรมากรองไหมพ่อ
ไม่เป็นไรครับ ใช้วิธีการแบบธรรมชาติ
อ๋อแบบนี้นะคะ ออกไปบ้างก็เนื้อมันก็เอาไปกินเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เนื้อมันก็จะลงในหม้อซุปก็จะอร่อยเหมือนเดิมครับ เราจะใช้สูตรผัดนะครับแต่ว่าก่อนผัดเราจะลวกก่อน
เนื้อมันตกลงหมดแล้วนะพ่อ ไม่เป็นไรบอกออกลงนิดหน่อยเนาะ
แล้วค่อยไปผัดนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เนื้อก็จะไม่แข็งนะครับจะนุ่ม แต่ถ้าเรา ไปผัดเลย
เอาไปต้มเลยไหม
พวกนี้จะต้มครับพวกนี้จะไปต้มอยู่
พอแล้วบ่ โอ้พอแล้วบ่นี่คือล้างรอบเดียวเลยเหรอ
อันนี้ก็จะไปผัด
ใหญ่มาก
จะไปผัดครับ
อ๋อผัด
แค่นี้นะครับแล้วก็จะไปผัด
อ๋อล้างรอบเดียว
ผัดกับ ดังนั้น นะครับเพิ่มความมันแต่ว่าตัวนี้เอาพอก่อนลวกแค่น้ำเดียวพอนะครับอันนี้เป็นสูตรนะครับแล้วแต่เทคนิคใครอันนี้เป็นสูตรของตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอ
แอนอันนี้บ่แอนนี่บ่อันนี้บ่ทอดเนี่ย
การผัด
ทอดเทละอย่างเออ ทอดเลย
น้ำมันน้อยไปไหม
อะไรคือบ่ใส่น้ำกันบ่แอนหอม
บ่ได้มันคนละแบบ
ไม่ เอาน้ำมันใส่อีกไหม
คือ ทำคนละอย่างมันสุกไม่เหมือนกันยายอันนี้มันจะเละ
น้ำมันคือน้อยใช่หรอ
โอ้ยมันมีอยู่หั่นดิเอาหลายๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันน้ำมันไม่ท่วมมันไม่อันนั้นได้ยาย
บ่
ทอดเวลาทอดมันต้องให้น้ำมันท่วม นะครับ
ต้องเอาออกก่อนป่ะ
บ่
โอเคนะคะแล้วค่อยมาทำดูต่อนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการผัดนะคะ ผัด หนังเป็ดนะคะหนังเป็ด มันคืออะไรคะพ่อหนังเหรอคะ
เอาเราจะผัด
อันนี้อะไรคะ
หนังก่อนครับ
ผัดหนังนะคะ
ผัดหนังก่อนครับ
โอ้พ่อทำไมไม่กล้าทำตรงนั้นพ่อผ่อนลงหน่อยต่ำสุดเลยพ่อ ต่ำสุดเลยพ่อเข้าไปทางข้างนอกเลย
เตาแก๊สก็ใช้มาสู้ชีวิตต้องผัดครับ
สู้ชีวิตมากนะคะ ผัดอะไรคะนี่
ผัดหนังเพราะว่าหนังเป็ดนี่
ผัดหนังนะคะหนังเป็ด
เป็ดมันอายุเยอะแล้วมันก็จะ
หยาบเหรอคะ
หยาบนิดนึงหรือว่าแข็ง หยาบอยู่ ก็ทอดนั่นแหละครับน้ำมันมันมีไม่เยอะ เอานี่แหละ ทอดไปเป็ดมันเป็นเป็ดตัวผู้เป็ดตัวผู้นี่มันสีบอล บ่ค่อยมีมันคือเป็ดตัวเมียถ้าอันเราไปซื้อนะเวลาไปซื้อนะครับแนะนำเวลาจะกินเป็ดถ้าให้อร่อยนี่ให้แซ่บนี่ กินเป็ดตัวผู้ตัวเมีย
โอเค
ตัวเมียนี่จะมีไขมันเยอะนะครับ ถ้าเป็นเป็ดตัวผู้เนี่ยมันจะมีเนื้อเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยมัน เวลากินนะ ถามว่าลาบใส่กันเนี่ยเวลากินแล้วเป็ดตัวเมียอร่อยกว่า นะครับ ถามพูดกินมาหลายครั้งแล้ว เป็ดตัวเมียจะอร่อยกว่าอันนี้ เราผัดหนังก่อนนะครับผัดหนังให้มันกรอบๆนิดนึง แต่ยากๆอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งอาการมันแล้ว มันเป็ดตัวใหญ่ เดี๋ยวลอง ชิมดูก่อนว่ามันแข็งละบอมันอ่อนละบอ เอา อีกสักหน่อยนึง อีกสักหน่อย แล้วผัดใส่เกลือนะครับ
ผัดใส่เกลือเฉยๆเหรอคะ
ผัดใส่เกลือให้มันนัว ผัดใส่เกลือ
มีน้ำมันไหมคะใส่น้ำมันไหมคะ
ใส่น้ำมันเพราะว่าเป็ดมันไม่มันถ้าเป็ดมันเนี่ยเรา
อ๋อใส่น้ำมัน
จะมันเป็ดมา
นิดนึงใส่น้ำมันพืชนิดนึงเหรอคะ
มันพืช ครับถ้าเป็ดมันเนี่ยมันจะเอามันในก้นในอย่างมันมาพัดเนี่ย มันติดแซ่บเราทำให้เราได้ใช้น้ำมันเรามันก็เลย ยังไม่อันนั้นเท่าไหร่ อ๋อไม่เป็นไร แซ่บคือเก่าอยู่น้ำคนปรุง หลังจากที่เราพอใจแล้วเราก็ นำ เครื่องในนะครับ เครื่องในก็คือประเภท ไม่อย่างนั้นเลย
ตับ
โอ้ย
ตับไต ตับไตบ่พ่อ
ก็จะมีตับมีไตแล้วก็มีหัวใจ
ใจด้วยนะคะ
ธรรมดาละ ต้องใจเย็นๆนะของพวกนี้ ก็แค่เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปกินไป การกินเป็ดก็เป็น วิชาเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้สามัคคีนะครับถ้าไม่ช่วยกันทำนี่ ไม่ได้กินถ้ามีแต่คนนั่งรอกินนี่ไม่ได้กินต้องช่วยกันคนหนึ่งคั่วคนหนึ่งฟักคนหนึ่งอะไร ลวกยังไง บ่ อันพักอันนั้นเขาลวกแล้วบ่ยาย พักแค่บ่โอ้
กำลัง
ต้องลวกแล้วมันแซ่บ
อะไรตก
น่าจะ ไม่บอกมันบอกมีเลยน้ำมันเราใส่ตรงไหนบอกเห็นมีเลย ไม่มันเลยนะ
มันก็ไม่เป็นไรเอาเลย
เอาไปเทลงเพราะมันยังเหลือเนื้ออีกนะ ยังเหลือเนื้อยังเหลืออีกนะ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ผัดไปเรื่อยๆให้มันแบบนั้น ให้มันสุก
น้ำมันใส่นิดนึงนะคะ
มดคักน้ำมันจ้ะ
พอแล้วไม่ต้องใส่มันมากหรอกมันจะไม่
พวกนี้ถ้ามันไม่มันมันไม่อร่อย น้ำลาบเป็ด ต้องออกมันๆเป็ดไม่มันก็เทคนิคนะครับง่ายๆน้ำมันพืชลงไปเลย มันไม่มันก็ต้องทำให้มันมันนะครับกินลาบเป็ดถ้ามันแห้งมันก็ไม่อร่อย อันนี้ต้มก็โอเคแล้ว
ต้มใส่อะไรบ้างคะ ใส่ข่าตะไคร้เหรอคะ
อยู่ในคลิปนะมีหมดแล้ว
อ๋อทำคลิปอยู่
ทำคลิปอยู่ทำ
ไปดูอยู่ในคลิปต้มเป็ดนะคะต้มเป็ด
ครับในคลิปแล้ว
ตามให้ด้วยนะคะ
ต่อไปก็จะเอาเนื้อ
ผัดนะคะตอนนี้ผัดเครื่องในเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อมาผัดนะคะแตกตุบๆเลย
ถ้าอยากให้นัวนะครับก็ลดดีลง
ใส่เยอะไหมคะรสดี
สักหน่อยหนึ่ง
นิดนึงนะคะ กลมกล่อมนะคะ
ให้กลมกล่อม น่าจะสุกแล้วพวกเครื่องในต่อไปก็เนื้อเป็ดที่เรา ลวกไว้นะครับก็ลงมาผัดก่อน นะครับ สาเหตุที่เราลวกก่อน นะครับให้เราลวกก่อนเพราะว่าเนื้อมันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อน ถ้าเราไม่ลวกก่อนเนื้อมันจะจับกันเป็นก้อนอันนี้ มันก็จะไม่จับนะครับ เนื้อจะไม่จับกันเป็นก้อน ลวกก่อนนะครับลวกน้ำร้อน น้ำซุปมันอยู่ไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับเราก็เอามา น้ำซุป แล้วก็เพิ่มน้ำได้นะครับเพราะว่าน้ำซุปนี้ โอเคนะครับไว้นะ จะทำอ่ำเป็ดด้วยนะอ่ำเป็ดก็คือเราจะทำเลือดแล้วก็ลาบเป็ดสุกแล้วก็ทำเลือด อันนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆผัดให้เนื้อสุกก็โอเคแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ ไปเข้าน้ำก่อน เอ้า Happy birthday แล้วป่ะ เดี๋ยวนะเจ๊ Happy birthday หรือยัง ไปซื้อของขวัญตัวมันบ่ายนี่นะ ไปเนี่ยกินอยู่เฮือน เออมองมากินที่ก็ได้ เอามาเป่าพี่ตัวนี่ไว้ลาย น้ำดูนะน้ำอย่าให้พลาดนะ เออ
มันส่งยูทูบเบอร์เด้มามึงน่ะนะ เอามาให้ทายเลยด้วย
แต่ว่ามะนาวนี่ยศ ขันให้นะ
ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ รอให้ สุกดีนะคะ ให้เนื้อสุกดีนะคะ ให้เข้ากันกับ เครื่องในแล้วก็หนังนะคะ รอสักครู่นะคะ
โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาปรุงลาบเป็ดสูตรเด็ดนะครับ ไม่ยากอันนี้ลาบเป็ดที่เรา เตรียมไว้แล้วนะครับ ทำการนั่นอันนั้นเรียบร้อยแล้วคั่วลวนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ ขั่ว
ทั้งหนังทั้งตับทั้งไตเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เนื้อด้วยนะคะ
ต่อไปก็ นะครับ
ใส่น้ำปลานะคะ
น้ำปลา อันนี้เราใส่เกลือไปแล้ว เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำปลา
ใส่นิดนึงนะคะ
อ่ะมะนาวนะครับมะนาว
โอ้มะนาวสุดยอดเลย
มะนาว มะนาวแล้วก็
ได้มะนาวจากยายอ้วนบ้านยายอ้วนนะคะ
นะครับบีบเลยนะครับ
เนี่ยผอสนิทนะคะ นอกจากมีฐานแล้วมะนาวก็เยอะนะคะบ้านนี้
มะนาวครับมะนาว โอเคครับ แต่ว่าเราบีบใส่แล้วเอาเปรี้ยวๆนิดนึงนะเอาใส่สักนะโอเค มะนาวครับ ชุบ มะนาวเสร็จนะครับ อ่ะใส่พริกนะครับ พริกตัวนี้ ก็เผ็ดนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นพริกที่เราทำเอง อ่ะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราเจียวพริกอยู่
ขนาดไม่เยอะนะนี่
ไม่เยอะครับไม่เยอะ แล้วก็คนนะครับ
พริกที่เราซื้อมาเองนะคะ
โอ้น่า
<laughs> ไม่ได้ปลูกเอง แต่ว่าคั่วเองเฉยๆนะคะ คั่วตำเอง
ถือกับมือไหมค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น
ก็อยากจะบอกเลยว่าซื้อกับมือว่ะยาย
ผงนัวนะครับ ผงนัว
ผงนัว
เทคนิคการคนนะครับผงนัวลง เขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย
น่องกวนน่องกวน
ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี้เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
ข้าวคั่วแล้วก็หอมนะครับ พวกนี้เราจะต้อง
กินได้นี่ปีปี
ลงพร้อมกันนะครับแล้วค่อยคน
อย่างนี้ไอ้
อันนี้กระเทียมเจียวกับหอมเจียว
อ๋อ
เราจะโรยทีหลังนะครับอันนี้เสร็จก่อนนะครับ
ไอ้ดินแต่มึงรสชาติ
อู้เป็นแซ่บแท้
หอมหอมจากน้อยอยู่
คิดพ่อตอนสมัยอันมีลูกท้องไงอยากกินแต่ลาบเป็ดกินดูดูอัน มีความรู้สึกว่าออกลูกแล้วสิบ่ได้กินเป็ดแล้วนะกินเอาว่าซั่น <laughs> ถ้าได้กินเป็ดถ้าได้กินเป็ด
หอมหอมนิดหอมจากน้อยอยู่นะครับ สันแหน่เขาโอ้คุณไปเอามาสันแหน่มาเอาไม่เป็นไร
สะระแหน่แบบนี้เนี่ย
โอ้ยจะไปเอา
นี่ใกล้ๆนี่นี่บ่นี่อยู่ต้นกระถินนี่ เอาไฟไปอ่ะขึ้นไฟไปเอานี่ใกล้ๆนี่นี่
ชิมก่อนนะครับ
ไปบอกเขาไม่กินข้าวไปนะเอาน้ำเย็นไม่แม่กินนะ
เผ็ดได้แล้ว เอาเปรี้ยวอีกนิดนึง เอาเปรี้ยว
ป้อนป้อนลูกซะนะเธอ
เผ็ดเปรี้ยว
มึงไม่กินนี่ก่อนมึงเอาไปกิน ปิ้งยั่วจะเฝ้า
กินอยู่นี่ละ
น้ำปลาอีกนิดนึงนะครับรู้สึกจะไม่นัว
เข้มบอกยายหยายายหยาแล้วสิได้ล่าง
น้ำปลาก็เป่ามือนะครับ
ก่อนปิ้งทำมันเข้มเหรอ
โอเคครับ
ล่าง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 แล้วปิ้ง
เนื้อหมูค่ะเนื้อหมูค่ะ ไม่เหมือนที่เรากินวันนั้นนะลูก
พี่หอมครับขอจานหน่อยหนึ่งใบพี่หอมขอจานหน่อยหนึ่งใบ
เอาสะระแหน่เอามาโรยหน้าก็ได้
ขอหอมขอจานหน่อยครับ
มาตกแต่งเดี๋ยวไปเอาให้
เราจะเอามาวางหน้า
เอามาหลายๆใบแล้วลูกเอามาหลายๆใบลูกสี่ห้าใบนะลูกเอามาใส่
อร่อยแล้วนะครับ แต่ว่า เทคนิคมันยังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ลาบเป็ดเนี่ยอร่อยแล้วแต่ว่า เราจะต้องใส่ตัวนี้ด้วย ครับ
ใส่สุดท้ายนะคะใส่โรยนะคะ
เราจะไม่คนด้วยกันนะครับ อาจารย์หนึ่งใบ
หอมเอานั้นด้วยหอมเอา
นะครับ
ใบมะกรูดทอดนะลูกมาให้ลุงด้วยเอามายกมาหมดเลยลูก
เนี่ย เวลาเสิร์ฟนะครับเนี่ย เทคนิคนะครับเวลาเสิร์ฟก็จะมี นี่ครับ เสร็จแล้ว กระเทียมเจียวนะครับกระเทียมเจียว
หอมเจียว
หอมเจียว โรยนะครับ
ใบมะกรูดเคียงนะคะ
ใบมะกรูด นะครับเครื่องเคียงแล้วก็
งั้งเนี่ยไปเมืองนะ
จะเป็นพริกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยแล้วก็สุดยอดนะครับเวลาเรากินมันก็จะคลุกเข้ากันผมก็ว่าทำไมไม่คนเข้ากันเลย
เป็นเครื่องเคียงนะคะเอาไว้เคี้ยวนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเครื่องเคียง อันนี้เราเอาวางเคียง
ถ้าคนเข้ากันแล้วมันก็จะแบบมันมองไม่เห็นนะคะมันไม่ได้อรรถรสนะคะ
แล้วว่าเราอยาก
ลองมาแล้วนะคะ
ให้เป็นแบบ ทำแยกก็ได้นะครับเราก็จะทำ
แยกอะไร
มีลาบเสร็จปุ๊บบางคนว่าเออทำไมไม่แยกให้เห็นเป็น เนี่ย ก็แยกให้เห็นตัวนี้นะครับ นะครับ จะทำเป็นชิ้นเป็นด้านเป็นด้านให้เห็นไหมครับ มือล้างแล้วนะครับสะอาดสะอาดเห็นไหมครับ
ก็จะชัดเจนแบบนี้แบบนี้นี่เออแบบนี้นี่ดีเนี่ยแบบนี้นี่มองเห็นชัดเจนดีแบบนี้ชอบแบบนี้
แบบนี้นะครับ
สวยแบบนี้สวย ชอบแบบนี้
นะครับ ที่จริงก็มีหลายอย่าง
เอาอีกตักอีกอ่ะ
แต่ว่าเลือดนี้เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับเราจะ
อ่ำนะคะอ่ำเป็ดโอเคนะคะ
เป็ดนะครับโอเคครับอร่อยมากเลยครับขอบคุณมากครับ
พอแล้วท่านเนาะ
โอเคนะครับ วันนี้ หลังจากลาบเป็ดแล้ววันนี้คลิปนี้ก็จะทำอ่ำเป็ด
อุปกรณ์
อ่ำเป็ดก็คือใส่เลือดอันนี้ลาบสุกเสร็จแล้ว เราจะคั้นเลือดนะครับเลือดที่มาจะเป็นก้อนเราก็ใช้ใบตะไคร้คั้นเลยนะครับ คั้นใบตะไคร้นะครับ คั้นให้แตกครับให้เลือดแตก ขออนุญาตนะครับ มือล้างแล้วนะมือล้างแล้วนะสะอาดมากเลยนะครับมือไม่ได้ไปจับอะไรมือเนี่ย คั้นให้เลือดแตกนะครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับเปื้อนมาก
ไปคั้นข้างนอกไหม
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่ แตกนะครับ ค่อยๆคั้นไปนะครับ เราจะไม่เอาเลือดเทลงไปเลยนะบางคนทำอ่ำเป็ดก็ หลังจากลาบเป็ดเสร็จแล้วก็เทเลือดลงไป ไม่นะครับ สูตรนี้เราจะไม่ เทลงไปนะครับ เราจะ ทำให้ดู นะครับ แล้ว ก็จะได้เลือดอย่างนี้ เราก็จะเปิดฝาหม้อ เปิดฝาหม้อขึ้นมาน้ำเดือดๆครับ จากเลือดประมาณนี้เราก็จะใส่1 ต่อ 1นะครับน่าจะประมาณสัก3 ช้อนนะครับ
มันน้ำตกเลยเนาะ มันน้ำตกไหมพ่อ
เห็นไหมครับเลือดที่ได้ยังแดงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโดนน้ำร้อนนะครับเดือดบุดๆเลยนะครับ ทีนี้ก็มาตักลงครับ ตักลงเสลาบที่เรา
อ่ำเลือดเป็ดบ่
ก็จะเป็นอ่ำเลือดนะครับเป็ดนะครับ
ได้2 จานเหรอคะ
ก็มันเหลืออยู่แต่ว่าเราทำแค่2 จานนะครับขออนุญาตนะครับทำแค่2 จาน อ่ะขอสาระแหน่หน่อยนิตยาขอสาระแหน่มาโรย
พ่อไปล้างมือก่อนไหม
อะไรนิตยาถ้าเรียกนิตยาสารแหน่เลยนะ
เอาสาระแหน่ลงหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น
สารแหน่ต้องเรียกหนูด้วย
เอาอันนี้ลงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับโรยหอมเจียวเหมือนเดิมนะครับ โรยอันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ พริก พริกเหมือนเดิมนะครับ
น้องเฮ็ดหยังเอื้อยอีกแล้ว น้องเอื้อยที่ไหนอีกแล้ว
ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกินได้ อันนี้เราเรียกว่าอ่ำเป็ดนะครับ เคล็ดลับก็คือ เอาเลือดแล้วก็น้ำร้อนนะครับ น้ำต้มเป็ดก็เสร็จนะครับ เลือดสุกเลยนะครับ เพราะว่าเราคั้นแล้วก็เลือดก็ไม่ใช่ว่าเอาดิบๆ มันจะสุกเลย ก็พร้อมรับประทานนะครับ มือก็โอเคนะครับ
อ่ำเป็ดนะคะ
อ่ำเป็ด อันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับ